และนี่ก็คือเครื่องทำสายไหมพร้อมรถเข็นรุ่น Candy-501 ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมถาดเก็บสแตนเลสแบบนี้เลยไว้สำหรับเก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า นี่กดเปิดเครื่อง เครื่องก็จะทำงานแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความร้อนได้ถึง 6 ระดับ เราจะตั้งไว้ที่ระดับที่ 2 กันนะครับ นี่ครับสายไหมที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปได้เลย แล้วก็กดเปิดเครื่องได้เลยครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถทำสายไหมได้ใน 2-3 นาที ร้อนไว ร้อนนาน มาพร้อมอ่างสแตนเลสคุณภาพดีขนาดใหญ่ รองรับทุกการใช้งาน ส่วนตัวเครื่องยังถูกดีไซน์มาในลุคที่น่ารัก สีชมพูสดใสนุ่มนวลเป็นกันเอง ช่วยให้บรรยากาศในร้านหรืองานเป็นไปอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับร้านขนมหวาน คาเฟ่ งานวันเกิด งานจัดเลี้ยง เพิ่มลายอาหารในร้านบุฟเฟ่ต์หรือเปิดธุรกิจร้านสายไหมออกบูธตามตลาดนัด งานแฟร์หรืองานอีเวนต์ต่างๆ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ ซึ่งใครสนใจเจ้าเครื่องสายไหมพร้อมรถเข็นตัวนี้นะครับ สามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย